แฟ้มลับที่ 02 ปฏิบัติการกลีบเพลิงเหนือเส้นขั้วโลก ในห้องใต้ดินของกระทรวงความมั่นคง ซึ่งมีกลิ่นกระดาษเก่าและสนิมเหล็ก ผู้กองหันซึงแจค่อยๆก้าวเข้าไปยังโซนที่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้สัมผัสมานานหลายสิบปี ไฟสลัวสีส้ม กระพริบ เหมือนจะดับให้ถูกย่างก้าวจมเข้าความมืดมากขึ้นเรื่อยๆ เขามาที่นี่เพราะมีคำสั่งด่วนจากเบื้องบน ให้เปิดแฟ้มลับที่ 02 ซึ่งถูกผนึกไว้ด้วยระบบล็อก 3 ชั้น และถูกเตือนว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การตายประหลาดในเขตชายแดนที่เกิดขึ้นติดติดกันนาน 3 เดือน คนตายมีรอยเหมือนรากพืชแทงทะลุจากใต้ผิวหนัง ก่อนร่างจะเหี่ยวแห้งเหมือนถูกดูดเลือด และใครก็ตามที่เห็นศพมักพูดเหมือนกันว่า ในเงามืดข้างคอของศพนั้น มีกลีบดอกไม้สีแดงเล็กๆ ผุดขึ้นมาราวกับกำลังจะบาน ผู้กองหันซึงแจเปิดแฟ้มออก กลิ่นเก่าและกลิ่นดินเปียกโชยออกมา ประหนึ่งว่าแฟ้มไม่ได้ถูกเก็บไว้ในตู้เอกสาร แต่ถูกเก็บไว้ใต้ผืนป่า ภาพถ่ายขาวดำจำนวนหนึ่งหล่นออกมาบนโต๊ะ เป็นภาพชายหญิง สวมชุดนักวิทยาศาสตร์ ทหารยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคก่อนเกาหลีเหนือจะถูกประกาศเป็นรัฐด้วยซ้ำ ท่าทางตึงเครียดและใบหน้าที่แทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ของพวกเขาในภาพทำให้แม้แต่ผู้กองที่ผ่านศพมามากมาย ยังรู้สึกขนลุกแปลกๆ บันทึกเล่าถึงปี 1943 ช่วงสงครามโลกกำลังลุกลามทั่วเอเชีย ทุกชาติแข่งขันกันสร้างอาวุธใหม่ แต่แทนที่รัฐบาลเกาหลีเหนือยุคนั้นจะมุ่งสร้างระเบิดหรือปืน พวกเขากลับพยายามสร้างทหารชีวภาพที่ไม่ต้องพัก ไม่ต้องกิน และไม่กลัวความหนาวเหนือเส้นขั้วโลก นักวิทยาศาสตร์ได้รับคำสั่งให้ค้นหาสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่มีความทนทานผิดปกติ และในถ้ำลึกใกล้พรมแดนแมนจูเรีย พวกเขาพบพืชที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน ดอกไม้เรืองแสงสีแดงที่เติบโตได้แม้อยู่ในที่ปราศจากแสงมานับพันปี มันดูเหมือนเปลวไฟที่หยุดนิ่งไม่ไหวติง มีขุยควันจางๆ ลอยจากกลีบเล็กๆ ราวกับหายใจเบาๆ นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าฮวาซูน ดอกเลือดเพลิง มันไม่ต้องการดิน ไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการอากาศ แต่มันต้องการเลือดเพื่อดำรงอยู่ เส้นใยของมันเหมือนเข็มจิ๋วที่ฝังลงในเหยื่อ ดูดของเหลวชีวิตทั้งหมดอย่างเงียบงัน หากเหยื่อไม่ตาย มันจะซึมเข้าไปในเส้นเลือด และเริ่มควบคุมร่างนั้นทีละน้อย เหมือนปีศาจที่เกิดจากธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันคือคำตอบ พวกเขาตั้งใจจะสกัดสารจากมันมาใช้กระตุ้นร่างกายทหารให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น แต่ไม่กี่สัปดาห์หลังเริ่มทดลอง ทหารชุดแรกเริ่มแสดงอาการร้อนภายใน และปวดกระดูกเหมือนมีอะไรไต่ไปตามเส้นเลือด พวกเขามีแรงมากขึ้น วิ่งได้ทั้งวัน แต่คืนต่อมาร่างกายเริ่มบวม ผิวแตกเป็นรอยแตกของดินแห้ง และแล้วจากรอยแตกนั้น กลีบดอกไม้สีแดงผุดออกมาทีละชั้น เหมือนกำลังบาน แต่พวกเขาไม่ตาย พวกเขายังลุกขึ้นเดินได้ แม้หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ในรายงานที่ผู้กองเปิดอ่าน ชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้บันทึกคือพันตรีคิมแทยอน คนเดียวที่ไม่กลืนความติ่งตามคำสั่งรัฐ เขาเขียนไว้ว่า ค่ายทดลองเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ หลังผู้ป่วยชุดแรกเสียชีวิต แต่ความเงียบไม่ได้หมายถึงความสงบ ทุกคืนจะมีเสียงแกรกแกรกเหมือนกระดูกเสียดสีกันตามทางเดินใต้ดิน และในเช้าวันต่อมา เขามักเห็นคราบเลือดสีน้ำตาล ติดอยู่ตามกำแพง แบบที่ไม่มีใครอยู่เวรยามตอนกลางคืน กล้าตามดูว่ามันมาจากไหน พันตรีคิมแทยอนถูกส่งเข้าไปตั้งคำถามว่าเหตุใดผู้ตายในค่ายถึงมีการตายผิดธรรมชาติ และทำไมจำนวนผู้บาดเจ็บจึงเพิ่มขึ้นแม้หยุดทดลองไปแล้ว เขาถูกส่งไปยังศูนย์ทดลอง PA12 ที่ซ่อนอยู่ในภูเขาหิมะ ห่างจากผู้คนหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อเขาเข้าไปถึงที่นั่น เขาพบรั้วลวดหนามถูกตัด ร่องรอยการต่อสู้ และรอยเลือดพาดเป็นเส้นยาวตั้งแต่ประตูไปจนถึงอาคารใต้ดิน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ไม่มีร่างผู้เสียชีวิตแม้กระศพเดียว ทางเดินในฐานเงียบกว่าป่าที่ไร้สัตว์ เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงรองเท้าของพันตรีคิมแทยอนที่กระทบพื้นซีเมนต์และลมหายใจของเขาที่เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ เขาเปิดไฟฉาย ฉายไปตามกำแพงที่เต็มไปด้วยเส้นใยสีแดงเข้มชื้นๆ เส้นใยดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ คล้ายเถาวัลย์ที่เติบโตแม้อยู่ต่อหน้าเขา เขาเดินลึกลงไปจนถึงห้องแพทย์ และที่นั่นเขาพบเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั้งทีม แต่ไม่ใช่ในสภาพที่คนทั่วไปควรพบ ร่างของเขาแดงจนแทบเป็นมัมมี่ ถูกพันด้วยเส้นใยสีแดงเหมือนถูกห่อเป็นดักแด้ กลีบดอกไม้เล็กๆ ผุดขึ้นจากเบ้าตา แก้ม แขน และหน้าอก คนที่ยังดูออกว่าเป็นใคร เพราะยังมีกระดูกใบหน้าเหลืออยู่ ก็คงเป็นผู้นำทีมทดลอง พันตรีคิมแทยอนเปิดเครื่องบันทึกเสียงที่ตกอยู่ใกล้ๆ เสียงสุดท้ายในนั้นคือเสียงชายผู้หนึ่งร้องหอบ ก่อนจะพูดว่า อย่าให้ดอกไม้นี้ได้เลือดมนุษย์อีก มันจะไม่หยุด มันต้องการร่างที่สมบูรณ์ที่สุดเพื่อเป็นภาชนะแม่แบบ ก่อนเสียงสุดท้ายจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องยาวๆ แล้วจบลงด้วยความเงียบ ขณะที่พันตรีคิมแทยอนกำลังตรวจดูรอบๆ เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงเด็กสะอื้น เขารีบตามเสียงไปจนพบเด็กชายตัวเล็กๆ อายุน่าจะราว10 ขวบ ซ่อนตัวอยู่หลังตู้ยา เด็กบอกว่าชื่อมินซู เป็นลูกของหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์ และถูกใช้เป็นตัวทดลองด้านความปลอดภัย เพราะเลือดของเด็กมักตอบสนองน้อยที่สุดต่อโครงสร้างเซลล์ของดอกไม้ พันตรีคิมแทยอนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กมินซูเล่าด้วยน้ำตาว่า ดอกไม้เลือกพ่อของเขา เพราะเลือดของพ่อเข้ากันได้ดีที่สุด ดอกไม้ต้องการ host ที่แข็งแรงกว่าเด็ก ดังนั้นมันจึงละทิ้งเขาและยึดร่างพ่อไปแทน แต่ร่างนั้นตอนนี้ไม่ใช่พ่อแล้ว พันตรีคิมแทยอนกำลังจะถามต่อ แต่เสียงกึกกึกครืด ดังมาจากทางเดินด้านหลัง พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีของหนักเดินลากขา เส้นใยบนกำแพงสั่นเหมือนตอบสนองอะไรบางอย่าง จากเงามืด ร่างสูงผิดรูปค่อยๆก้าวออกมา ในแสงไฟฉาย ร่างนั้นเคยเป็นมนุษย์ แต่ตอนนี้ร่างกายบิดเบี้ยวจนดูไม่ออกว่าส่วนไหนเป็นเนื้อ ส่วนไหนเป็นกลีบดอกไม้ กล้ามเนื้อปูดจนแทบแตก เส้นใยสีแดงพันรอบแขนขา เหมือนเกราะที่เต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจปลอม ดวงตาถูกแทนด้วยกลีบไฟสีแดงสองดวงที่ส่องสว่างราวไฟตะเกียงในคืนหิมะ
มันคือ host พ่อของมินซูในร่างที่ดอกไม้ยึดไปแล้ว พันตรีคิมแทยอน ยกปืนขึ้นยิง กลิ่นดินและเลือดลอยขึ้นทันทีที่กระสุนเจาะเข้าผิวหนัง host แต่แผลหายอย่างรวดเร็ว เส้นใยรวมตัวปิดแผลในเสี้ยววินาที เหมือนหนวดพืชที่ตอบสนองต่อแสงแดด ร่างนั้นคำรามลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่ทั้งคิมและเด็ก พันตรีคิมแทยอนคว้าตัวมินซูวิ่งหนี แต่เส้นใยแห้งๆบนพื้น เริ่มเคลื่อนตามเหมือนกล้ามเนื้อของสิ่งมีชีวิต ดอกไม้กำลังสั่งมันให้ไล่ล่า ราวกับทั้งฐานเป็นอวัยวะขนาดใหญ่ที่มีหัวใจเดียวกัน ระหว่างการหลบหนี พันตรีคิมแทยอน พามินซูเข้าไปยังห้องสื่อสารเก่าของฐาน เขาพบสัญญาณวิทยุถูกส่งออกไปก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้น เป็นข้อความเข้ารหัสจากผู้นำกองทัพชั้นสูงสุดของยุคนั้น เขาถอดรหัสออก และสิ่งที่เห็นทำให้เขาอยากปิดแฟ้มคดีนี้ทิ้งทันที รัฐบาลตั้งใจให้ฐานนี้ล้มเหลว เพราะต้องการทดสอบว่าดอกไม้สามารถควบคุมร่างมนุษย์ได้แค่ไหน หากประสบความสำเร็จ พวกเขาจะใช้มันกับเชลยศึกจำนวนมาก เพื่อสร้างกองทัพชีวภาพที่ไม่รู้จักความตาย พันตรีคิมแทยอนกำหมัดด้วยความโกรธ เขารู้ว่าความจริงนี้เลวร้ายกว่าดอกไม้ที่กำลังฆ่าคนเสียอีก แต่ยังไม่ทันจะคิดได้มากกว่านี้ เสียงคำรามของ host ดังขึ้นอีกครั้ง มันตามเลือดของมินซูมาได้ราวกับสัตว์ล่าที่ไม่มีวันเหนื่อย พันตรีคิมแทยอน พาเด็กลงไปยังชั้นล่างสุดของฐาน ซึ่งเป็นห้องเตาหลอมเทอร์โมนิวเคลียร์ ห้องที่มีอุณหภูมิสูงพอจะเผาทุกสิ่งจนเป็นผง เขารู้ว่าดอกไม้ทนไฟไม่ได้ เพราะมันเติบโตจากความเย็นและกลิ่นเลือด แต่การจะฆ่ารากของมันทั้งหมด คือการเผา host ให้หมดทั้งร่าง เขาตั้งระบบระเบิดความร้อน และสั่งให้ประตูเตรียมล็อก มินซูร้องห้าม เขายังจำได้ว่าร่างตรงนั้นคือพ่อ แต่คิมแตะหัวเด็กเบาๆ บอกว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่พ่อของเธอแล้ว อย่าโทษเขา host กระแทกประตูดังสนั่นก่อนพุ่งเข้ามา พันตรีคิมแทยอนสู้สุดกำลัง แม้แขนถูกเส้นใหญ่เฉือนจนเลือดสาด เขาล่อมันเข้าไปในห้องหลอม แล้วเมื่อถึงจังหวะสำคัญ เขาผลักตัวออกมาปิดประตูเหล็กอย่างเร็วที่สุด แต่ก่อนประตูจะปิด เส้นใหญ่เส้นหนึ่งเกี่ยวข้อเท้าพันตรีคิมแทยอนไว้ เขาฝืนดึงขาออก ฟันมีดจนขาด แล้วกระโจนออกมาทันเวลา แสงขาวจากเตาหลอมสว่างวาบ เสียงกรีดร้องของ host ดังลั่นฐาน ก่อนทุกอย่างจะว่างเปล่า พันตรีคิมแทยอนล้มลง เลือดไหลไม่หยุด มินซูวิ่งเข้ามากอดเขา พันตรีคิมแทยอนยิ้ม ทั้งที่แทบไม่มีแรงพูด เขาบอกเด็กว่า เราออกจากที่นี่ได้แล้ว หลังจากนี้เธอต้องอยู่ต่อให้ได้ แล้วลมหายใจสุดท้ายของเขาก็จบลงในอ้อมแขนเด็กชาย รายงานในแฟ้มระบุเพียงว่า เด็กชายมินซูถูกส่งไปสถานที่คุ้มกันของรัฐ ก่อนจะหายตัวไป และไม่มีบันทึกใดระบุว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ในขณะที่ฐานทดลองถูกเผาทำลายพร้อมเอกสารทั้งหมดอย่างที่รัฐบาลต้องการ แต่แฟ้มนี้กลับถูกเก็บซ่อนอยู่ไม่ถูกทำลาย และตอนนี้ผู้กองหันซึงแจต้องอ่านข้อความสุดท้ายในแฟ้มที่เขาถืออยู่ ซึ่งเขาเพิ่งเข้าใจว่าทำไมผู้บังคับบัญชาถึงต้องรีบเรียกเขามา ข้อความสุดท้ายเขียนด้วยลายมือสั่นๆของใครบางคนในปี 1943 ว่า รากของดอกไม้ไม่เคยถูกทำลายทั้งหมด มีบางคนลักลอบนำตัวอย่างออกจากฐานไปก่อนเกิดเหตุ ทุกครั้งที่มีผู้ตายประหลาดในชายแดน มันคือสัญญาณว่าดอกไม้กำลังเตือนอีกครั้ง ผู้กองหันซึงแจยืนเงียบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะปิดแฟ้มลงช้าๆ ภาพศพที่มีรากไม้ทะลุผิว และกลีบเพลิงสีแดงที่พบในยุคปัจจุบัน เริ่มต่อกันเป็นภาพใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดในปี 1943 เกินกว่าจะปฏิเสธ ดอกไม้ที่เติบโตจากเลือด ดอกไม้ที่ต้องการร่างมนุษย์เพื่อเป็น host ดอกไม้ที่ควรดับสูญไปแล้วในเปลวไฟเมื่อเกือบศตวรรษก่อน ตอนนี้มันกลับมาอีกครั้ง และปฏิบัติการใหม่กำลังเริ่มต้นต่อจากโศกนาฏกรรมของอดีต